สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel อีกแล้วนะคะ วิกกี้สระผมมานะคะใคร <laughs> ผมฟูนิดนึงปล่อยให้แห้งธรรมชาตินะคะธรรมชาติลงโทษ <laughs> วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ยุ่งอีกวันหนึ่งนะคะก็ เดี๋ยววิกกี้จะเอาเอ่อ อาหารไปส่งเขา Delivery นะคะเอาไปให้ที่ออฟฟิศนะคะของเอ่อคนที่เขาสั่งมานะคะแล้วก็ตอนนี้แต่ว่าก่อนที่จะไปส่งอาหารนั้นเราจะต้องมาหาอุปกรณ์ บรรจุอาหารก่อนนะคะวิกกี้ก็เลยมาซื้อลัง ที่ Lowe's นะคะ Lowe's ก็คือเอ่อ เอ่อเป็นห้างขายอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะภายในบ้านเราก็จะมีลังเปล่าขายด้วยค่ะคุณผู้ชมวิกกี้อยากได้ลังประมาณสิบสามลังนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อกันนะคะ วันนี้โชว์เดี่ยวเพราะคุณนเรนเขาก็ทำงานอยู่นะคะ โชว์เดี่ยวค่ะคุณผู้ชม โอ้ยลืมเอาไอ้นี่มา ขาตั้ง กล้องมาจะได้แบบไอ้นี่ให้คุณผู้ชมดูเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ วิกกี้จะเป็นลม ต้องไปหลายที่เลยเอาล่ะคุณผู้ชมเราไปข้างในกัน ทุกคนครับตอนนี้นะคะก็มาถึงครัวที่เช่าแล้วนะคะ มาเอาอาหารกันนะ เดี๋ยวก่อนที่เรา เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเอาอาหารนะคะวิกกี้จะต้องมาไอ้นี่กล่อง มาประกอบกล่องก่อนเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาประกอบกล่องคุณผู้ชม เดี๋ยวนะทุกคน หวังว่าอันนี้จะพอนะวันนี้ ทุกคนคะตอนนี้นะคะวิกกี้ก็ เอาของใส่ในรถเรียบร้อยแล้วทั้งหมด สิบสอง กล่องนะคะ ปรากฏว่ายกไปประมาณ ห้า กล่องนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> เดินผ่านมาคุณผู้ชม เขาเลยช่วยยกให้หมดเลยแล้ววิกกี้ก็แบบอุ๊ยเกรงใจมากเลยเพราะว่า <laughs> เราก็ไม่มีอาหารให้เขาเพราะว่าอาหารที่เราทำมานี่แบบว่า พอดีเป๊ะให้ใครไม่ได้แล้วนะคะ รู้สึกเอ่อแย่มากเลยจะให้เงินเขาก็มองหน้าเขาแล้วเขาก็บอกเขาเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขายินดีช่วยเขาว่าอย่างนี้คุณน่ารักมากๆเลยค่ะ เออฝรั่งใจดีก็มีนะคะ <laughs> ชื่อโอมาคราวหน้าบอกว่าถ้าเจออีกจะช่วยถ้าจะทำอาหารไทยให้ด้วย แต่คราวนี้เราทำไม่ได้เผื่อเนาะโชคดีของวิกกี้ไปคุณผู้ชมเอ้ยมีคนช่วยนะคะ คนใจดีก็มีเยอะนะคะ ที่ไม่หวังผลตอบแทนชีวิตวิกกี้ก็อย่างนี้แหละค่ะ มีแต่คนดีๆ เจอแต่คนดีๆในชีวิตนะคะเอาเดี๋ยวยังไงเราไปส่งอาหารให้เขานะคะ แล้วก็เขาบอกว่าห้ามส่งเกินห้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็สามบ่ายสามแล้วคุณผู้ชม วิกกี้ต้องรีบไปแล้วค่ะ